สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้ แนท
And coal.
วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำ bolognese sauce นะคะ หรือว่าซอสเนื้อสำหรับทานกับพาสต้าหรือสปาเกตตี้นะคะ ขั้นตอนง่ายมาก เนื่องจากเป็นอาหารตะวันตกนะคะ วันนี้เราจะมอบหมายให้คุณโคเป็นผู้ทำนะคะ แนทเป็นผู้กำกับค่ะ วัตถุดิบที่ต้องการนะคะ ง่ายมากนะคะ เนื้อบดผสมหมูบดนะคะ หอมใหญ่นะคะ แครอท เซลารี่นะคะ เซลารี่นี่ถ้าไม่มี ถ้าหาไม่ได้เนี่ยคิดว่าใช้ส่วนก้านของคึ่นช่ายแทนได้นะคะ มะเขือเทศไม่อยากจะอวด แต่ขออวดหน่อยเถอะ ปลูกเองนะ ปลูกจากในสวนเล็กๆหลังบ้านของเรานี่แหละนะคะ เนื่องจากว่าผลผลิตเยอะมากเกินกว่าที่จะรับประทานได้หมดก็เลยเอามาทำเป็นซอสกัน โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อ่ะคุณโคค่ะลงมือ ฝรั่งนี่เขาก็หั่นไม่เหมือนเรานะ อย่างเรานี่ก็จะหั่นเป็นท่อนยาวๆก่อน เป็นเส้นยาวๆก่อน แล้วก็ตัดให้มันเป็นลูกเต๋านะคะ
Hmm? Whatever that means.
I mean that you cut it in a different way from us because uh, I will cut it into the อ๋อ เขาบอกว่านี่เป็นเทคนิคพิเศษของเขาค่ะ เป็นการหั่นแบบ random นะคะ
Don't we have to brown the meat first?
Oh, yeah, you can. Okay. But usually I work with the vegetable first.
So, that much?
So
Pretty unprofessional, but
นะคะนี่เราก็ใส่หมูบดกับเนื้อบดลงไป ถัก
this one, this one's got paper under it.
ลงไปก่อนนะคะ
In first, I think, shouldn't we?
That is what I said.
Yeah, okay.
Yeah, we should cook the veg veggie first.
Well, I cook the meat first, or the onions, and then leave the vegetables till later, the other vegetables.
I cook I cook all the vegetable together นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมาถึงขั้นตอนการ ถกเถียงกันแล้วนะคะว่าควรจะเอาอะไรลงก่อนนะฝรั่งบอกว่าจะเอาหอมใหญ่ลงก่อนนะเอ่อเอาเนื้อเอาหอมใหญ่ลงก่อนแล้วก็ค่อยเอาเนื้อลงนะ นาตาลีก็บอกว่าแนทก็บอกว่า ฉันเอาผักลงก่อนหมดเลยทุกอย่าง เพราะว่า เพราะว่าผักทุกอย่างเนี่ยก็คือ อ่า มาอยู่ในชามหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นเราก็เทโครมลงไปเลยนะคะ แล้วค่อยเอาเนื้อลงนะคะ แต่ฝรั่งบอกว่า you บอก vegetable โอเค ปล่อยเขาคลุกไป เมื่อกี้เขาก็เลยเอาเนื้อออกมาก่อน แล้วก็ใส่ผักทั้งหลายลงไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อลงไปอีกทีหนึ่ง สื่อสารกันผิดพลาดเล็กน้อย ใส่น้ำมันไปสักนิดนึง โอเค อันนี้ by knocking will make it more delicious.
<laughs> Yeah, just shaking this off.
โอเค
<laughs>
นี่ก็เป็นเทคนิค ไม่ใช่เทคนิคนะคะ อ่า นี่ก็หลังจากที่ผักทั้งหลาย อ่า สุกพอประมาณแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ And the tomato also เนาะ พร้อมด้วยมะเขือเทศนะคะ จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยเครื่องปรุงนะคะ ก็มีเกลือพริกไทยแนทมีนี้ด้วยค่ะ cube stock แทนเป็นแบบว่า ผงปรุงรสเนื้อนะคะ แทน เพราะจริงๆแล้วเราต้องจะต้องใช้ น้ำสต๊อกเนื้อนะคะ แต่เราไม่มีเราก็ใส่ก้อนนี้ลงไปแทน อ่ะ put one is the Italian herbs นะคะ เกลือ นี่ก็นี่ต้องใช้
Is it
tomato paste นะคะ หรือ มะเขือเทศเข้มข้นนะคะ เข้าไปช่วยนะคะ เพื่อให้ได้เป็นเนื้อซอสที่ข้นๆนะคะ ถ้าลำพังใช้มะเขือเทศลูกอย่างเดียวเนี่ยมันจะใสเกิน mix it.
I'm putting the whole thing in.
I don't know, like we see if this is enough. If not, we can put the whole things in นะ หลังจากถกเถียงนิดหน่อยนะ คุณโคก็บอกว่าไม่ใส่ไปหมดทั้งโหลเลยล่ะ แต่เราก็ควรจะค่อยเป็นค่อยไปมา ระหว่างที่เตรียมซอส bolognese หรือซอสเนื้อเนี่ยนะคะ ระหว่างที่รอให้ซอสเคี่ยวได้ที่เราก็มาเตรียมอาหารกลางวันนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่แนทปลูกเอง มันกั้นตะข่ายค่ะ กันเพราะมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้มากินประจำเลย ลูกไหนดีวันนี้ โอเค อืม สุกเยอะแยะไปหมด โอเค ลูกนี้แล้วกัน ในสวนเล็กๆนี่ก็ปลูกอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ มีเบซิลนะคะ โหระพาที่ต้นหอมนะคะ อันนี้เป็น อ่า ใช้เขาเรียกอะไรล่ะ อ่า กุ้ยช่ายนะคะ อืม ผักแพรว Vietnamese mint นะคะ นี่เป็นมะเขือเทศ ต้องกันนกเหมือนกัน ปีหน้าจะไม่ปลูกละ <laughs> ภารกิจเยอะมาก ผักชีนะคะเพิ่งปลงแล้วก็ basil อีกกระถางหนึ่ง พริก อาหาร วัตถุดิบสำคัญในครัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารกลางวันกัน ระหว่างที่เรารอให้ซอส bolognese เปื่อยได้ที่นะคะ เราก็มาเตรียมอาหารกลางวันนะคะ อาหารกลางวันก็ ทำมาจาก sourdough ที่แนททำไว้นี่แหละค่ะนะคะ ส่วนมากอาหารกลางวันของเราก็แซนด์วิชนะคะ ดู crumb ของเราซะก่อนอฟองสวยมากนะคะ <laughs> วันนี้ภารกิจของเราก็จะยุ่งเหยิงนิดนึงเพราะว่าต้องเตรียมทำซอสสำหรับอาหารเย็นแล้วเดี๋ยว อีกประมาณสองชั่วโมงนี้จะต้องขับรถไปส่งลูกชายที่สนามบิน ขนมปังที่ทำเองเนี่ยรสชาติอร่อยกว่าขนมปังที่ซื้อจากตามห้างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็พอทานของตัวเองแล้วก็เลิกซื้อของตามห้างไปเลยแม้แต่ลูกชายก็ยังบอกว่าขนมปังของแม่อร่อยกว่า อวยหรือเปล่าไม่รู้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ซอสของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ทำแบบใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้เวลาทำนานเราก็จะทำทีละเยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะแบ่งใส่กล่องเข้าแช่ฟรีซไว้ จะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการต้มสปาเกตตี้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณโคถนัดนะคะ Boiling the water.
Yes, boiling the water.
วันนี้เราก็มีเมนูเสริมนะคะ เป็นซูกินี่นะคะ green vegetable กับ มะเขือเทศนะคะ cherry tomato ตัวมะเขือเทศนี่ปลูกเองจากสวนเล็กๆของบ้านแนทนี่เองนะคะ อันนี้วิธีทำก็ง่ายมากค่ะ วางบนกระทะปิ้งนะคะ โรยด้วยน้ำมันมะกอกแล้วก็โรยเกลือโรยพริกไทยใช้ได้ เวลาสุกแล้วอร่อยมากเลย How long does it take to to boil the spaghetti? Cold?
Twelve minutes.
Okay. คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซูกินี่เนี่ยเวลา grill บนเตากระทะปิ้งนะคะ แล้วเวลาเรากลับด้านเนี่ยมันก็จะได้เป็นลาย ของกระทะ สวยๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ ทานง่ายมาก ก็แทนสลัดได้เลยนะคะตัวนี้โดยที่ ไม่ต้องใช้น้ำสลัด เพราะว่าตัวน้ำมันมะกอกกับเกลือแล้วก็พริกไทยเนี่ยก็ให้รสชาติที่ดีอยู่แล้ว เสร็จออกมาแล้วนะคะ ซูกินี่ย่างของเรา ซูกินี่เรียกว่าอะไรล่ะจริงก็ไม่ได้ย่าง ซูกินี่ grill แล้วก็ cherry tomato นะคะ ซึ่ง มันก็คือสลัดดีๆนี่เอง เส้นพาสต้าก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พาสต้า bolognese sauce ของเราก็เสร็จออกมาแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมาก รสชาติก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ